รักไม่มีขอแม้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับวันนี้กระผมพญาเหยี่ยว T.V นะครับได้มีโอกาสมาเยี่ยมมาเยือนและก็มาคารวะท่านนายก พอได้ยินข่าวว่าท่านนายกมีโรงเรียนสอนว่ายน้ำและก็เป็นโรงเรียนที่น่าจะหลายรุ่นแล้วผมได้ยินแต่ข่าววันนี้มาก็พอดีเจอกำลังทำการฝึกสอนพอดีอบรมพวกเด็กนะครับก็ใกล้จะเที่ยงพอดีเลยถือโอกาสที่มาที่ไปผมก็ยังไม่ค่อยจะทราบรายละเอียดก็ต้องให้เจ้าของเรื่องท่านนายกของเราเนี่ยแหละดำเนินการบรรยายสรุปเบื้องต้นคร่าวๆสวัสดีครับท่านนายก
สวัสดีครับสวัสดีครับท่านพญาเหยี่ยวนะครับขอบคุณนะครับที่พญาเหยี่ยวที่ได้ลงมาเยี่ยมเยียนถึง องค์การบริหารส่วนตำบลศรีสุขนะครับมาวันนี้นะครับองค์การบริหารส่วนตำบลศรีสุขได้จัดโครงการวัคซีนป้องกันเด็กจมน้ำนะครับปีนี้เราก็จัดมาทุกปีนะครับจัดมาทุกปีโดยเฉพาะนะครับเด็กพื้นที่ของตำบลศรีสุขโดยเฉพาะโรงเรียนนะครับปีนี้เราก็เอาโรงเรียนชั้น นะครับป ห้า เข้ามามาฝึกนะครับให้เด็กเด็กนะครับมีทักษะเอาตัวรอดในการป้องกันจมน้ำนะครับสืบเนื่องด้วยจังหวัดสุรินทร์ของเรานะครับเกิดปัญหาเด็กที่นะครับไปเล่นน้ำแล้วจมน้ำนะครับ
ตาย
ตายมากมายแล้วก็เป็นต้นๆของระดับประเทศทางองค์การบริหารส่วนตำบลศรีสุขนะครับเราก็เห็นตัวนี้ไม่อยากจะให้นะครับลูกหลานตำบลศรีสุขนั้นได้มาเสียชีวิตตรงนี้นะครับเพราะว่าของเรานั้นป้องกันได้เราเลยนะครับได้จัดทำโครงการขึ้นและเราก็มีสระของอบตของเราเองนะครับเราก็ทำมาทุกๆปีนะครับปีนี้เราจัดทั้งหมดอยู่สามรุ่นนะครับเพราะว่า แต่ละรุ่นนะรุ่นละสองวันนะครับโดยการที่ฝึกตั้งแต่เบื้องต้นนะครับก็คือหนึ่งรับฐาน
อืม
ซี พี อาร์ นะครับตะโกนโยนยื่น
อืม
แล้วก็ในการทักษะลอยตัวนะครับ
อืม
ถ้าแม่ชีลอยน้ำเพื่อให้เด็กนั้นรู้จักการเอาตัวรอดนะครับเด็กว่ายน้ำเป็น
อืม
หรือว่านะครับเอาตัวรอดยังไม่ได้แต่ว่าเด็กว่ายน้ำเป็นนะครับถ้าเหนื่อยมา
อืม
ก็จมแต่เด็กลอยตัวได้นะครับสามารถเอาอยู่ได้นะครับของเรานี่เคยสถิติไปแข่งที่จังหวัดหนึ่งอยู่ประมาณสี่ชั่วโมงครึ่ง
อืม โอ้โห
นะครับลอยได้แบบสบายเลยนะครับตรงนี้เราก็เลยเอานะครับโรงเรียนในสังกัดของตำบลศรีสุขของเรานะครับทั้งห้าโรง มามามาทำการอยู่ที่ให้ความรู้โดยเฉพาะนะครับเราก็มีครูฝึกโดยเฉพาะนะครับจ่าเอกกฤษดาศรีบางก็เป็นผู้นำทีมที่ก็เคยเป็นทหารเรือมา
อืม
มามามาก่อนนะครับแล้วก็
ฝ่ายป้องกันใช่ไหมนี่ฝ่ายป้องกัน
ฝ่ายป้องกันนะครับแล้วก็มีนะครับครูครูฝึกเราก็ได้ผู้นำชุมชนครูทางโรงเรียนนะครับซึ่งมาเป็น ช่วยในโครงการนี้นะครับก็ขอฝากนะครับสื่อโดยเฉพาะท่าน
ครับผมครับผม
แต่หนังสือพิมพ์พญาเหยี่ยวนะครับหรือว่าพญาเหยี่ยวทีวีนะครับได้ช่วยกระจายบอกข่าวว่าถ้าเขตบริการใกล้ๆนะครับที่จะมาใช้สระของอบต.ศรีสุขของเรานะครับเราก็ยินดีพร้อมครูและครูฝึกราคาย่อมเยานะครับไม่ต้องไปหาเอกชน
โอเค
มาที่นี่ได้เลยนะครับและขอบคุณมากครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณมากท่านนายก
ครับขอบคุณมากครับผม
เดี๋ยวที่มาที่ไปถ้าเกิดโรงเรียนอื่นอยากมามาติดต่อได้
ครับ มาติดต่อได้
ค่าใช้จ่ายก็ต้องพูดถึง
ไม่ต้องพูดถึง
โอ้โห
นะครับ
เพราะมันเป็นของรัฐอยู่แล้วใช่ไหมแต่ถ้าไปเอกชนที่แพงใช่ไหม
ครับผม ครับ
ให้มาเนี่ยเลยนะแต่รับอนุบาล
ครับ
หกอะไรปหกอ่ะ
ปหกปห้าหรือปไหนมาได้เรารับสอนได้ทั้งหมด
ได้ทั้งหมด
ครับแต่ว่าตัวนี้โครงการของเราในเฉพาะตำบลศรีสุขเราจะเอาแต่เฉพาะปห้ามาก่อน
ปห้าโตหน่อยเนาะ
ครับ
เอาปห้าโจจงปห้าก่อนใช่ไหม
ครับ
ครับเอาสำหรับวันนี้กับผมเองเพยเหี่ยวทีวีก็ขอขอบคุณท่านนายกเป็นอย่างสูงนะครับแล้วก็ผมก็จะไปดูข้างในว่าพวกครูสอนเป็นยังไงนะอันนี้ก็ถือว่าท่านนายกก็ให้ไอ้ความรู้พอสมควรเพราะเจ้าโมเดลเจ้าของทฤษฎีเจ้าของหลักสูตรโดยตรงใช่ไหมครับผม
ครับขอบคุณมากครับ ครับ ครับ
ครับวันนี้สวัสดีครับ
ครับ
ถ้าใครลอยได้ก็
องค์การบริหารส่วนตำบลศรีสุขอำเภอศรีณรงค์จังหวัดสุรินทร์นะครับ
ไปเลยครับเอา
ตอนนี้กำลังสาธิตครู
ลอยตัวตามกระดาษความ
ลอยตัวตามกระดาวครับ
กำลังสาธิตว่าด้วยการว่ายน้ำนะครับ
สิบวินาที ปฏิบัติ
ฮึบ
ฮึบ เออเหยียดเหยียดเลยเหยียดเลยไปข้างหลังอ่าหนึ่ง
มีสระว่ายน้ำเป็นทางการ
สอง เยี่ยมมากครับเยี่ยมสาม สี่ ห้า หกบอมบอมทีตัวข้างหลังบอมทีออกมาเจ็ด
<laughs>
แปด เก้า สิบ มีแววแล้วเห็นคนลอยตัวได้แล้วครับตอนนี้
อ่าลอยตัวได้แล้วเนี่ย
เห็นแล้วเห็นแล้ว เอาไหม
วันนี้มีโอกาสนะครับได้มาเยี่ยมมาเยียนและมาทำกิจกรรมร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับศรีสุข อำเภอศรีณรงค์จังหวัดสุรินทร์นะครับตอนนี้คณะครูครูฝึกสอนว่าในการว่ายน้ำเพราะ อบต.นี้มีโรงเรียนว่ายน้ำนะครับกิจกรรมเลยคุณครูกำลังพาทำกิจกรรมเสร็จแล้วกำลังขึ้นมาข้างบนนะครับ ทำการสาธิตจบไปแล้วเลยอยากจะรู้ที่มาที่ไปว่าด้วยหลักสูตรด้วยการว่ายน้ำมีอะไรบ้างมีคุณครูฝึกสอนนี่ครูผู้สอนนะครับดูหน้าเนี่ยพวกครูจบหลักสูตรมาแล้วนะ <laughs> อาขอดูหน้าคุณครูฝึกสอนหน่อย โอ้โหนี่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 พวกครูฝึกสอนนะครับเดี๋ยวผมจะเข้าโหมดเอาลูกเอายกนิ้วหน่อยดิ โยเก่งจังเลย แล้วผมจะขอสัมภาษณ์คุณครูนิดหน่อยนะ สัมภาษณ์คุณครูเสร็จก็สัมภาษณ์ครูฝึกนะครับขออนุญาตครับคุณครู วันนี้กิจกรรมว่าด้วย สอนว่ายน้ำใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วหลักสูตรเป็นยังไงบ้างลำดับนิดหน่อย
สำหรับหลักสูตรทักษะการเอาชีวิตรอดในน้ำของอบต.ศรีสุขนะคะเราจะเรียนอยู่หลักๆอยู่สามหลักสูตรคือหลักสูตรของความปลอดภัยทางน้ำ
อืม อืม
เรื่องของการฟื้นคืนชีพ
อืม
อ่าแล้วก็เรื่องของอ่าการช่วยเหลือคนตกน้ำที่เราเรียกว่าการตะโกนโยนยื่น
อืม อืม
แล้วก็หลักสูตรการเอาชีวิตรอดในน้ำนะคะก็จะมีการลอยตัว
อืม
การกั้นหายใจในน้ำแล้วก็การช่วยเหลือตัวเองในขณะที่กำลังจะจมน้ำนะคะอันนี้ก็เป็นหลักสูตรค่ะ
เออ อืม หลักสูตรเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เด็กอายุเท่าไหร่ขึ้นไปเนี่ยเห็นพวกเด็กเด็กมากเนี่ย
กลุ่มเป้าหมายของอันนี้ก็เป็นโรงเรียนใน ตำบลศรีสุขมีห้าโรงเรียนค่ะอันนี้เป็นรุ่นที่หนึ่ง
โอ้ โรงเรียนเลยบอเนี่ยนะ โรงเรียนเลยใช่ไหมเนี่ย
ค่ะ
โอ้โหสุดยอด
อันนี้เป็นรุ่นที่หนึ่งค่ะกลุ่มเป้าหมายคือชั้นประถม
โอ้นี่รุ่นหนึ่งเลยใช่ไหมนี่นะ
อันนี้รุ่นแรกค่ะเหลืออีกเหลืออีกสี่รุ่นค่ะ
รุ่นแรก มีใบประกาศไหมเวลาจบไปนี่ พวกเด็กอะ
ก็จะมีการทดสอบค่ะ
ทดสอบแล้ววุฒิบัตรเขาค่อยให้ว่ากันไปใช่ไหม
ใช่
อ๋อมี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 กี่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 บทเมื่อกี้ทวนอีกครั้งหนึ่งสิ
หลักสูตรของเราก็จะมีอยู่ฐานการเรียนรู้อยู่สามฐานนะคะฐานแรกก็คือความปลอดภัยทางน้ำค่ะ
โอเค ความปลอดภัยทางน้ำเด็กๆไปลงน้ำมันช่วยตัวเองได้ใช่ไหม
เป็นการให้ความรู้ทางวิชาวิชาการก่อนค่ะ
โอเค
ว่าแหล่งน้ำเสี่ยงคืออะไร
โอเค
การสังเกตเวลาที่เราไปแหล่งน้ำที่เราไม่คุ้นเคยเช่นไปทะเลการสังเกตธงแดง
โอ้ อืม
อันนี้เด็กต้องรู้ค่ะ
อืม
การลงสระ
อืม
อันนี้นะคะแล้วก็ฐานของการฟื้นคืนชีพช่วยผู้ประสบภัยทางน้ำ
อืม
ฐานที่สองก็คือการช่วยเหลือโดยใช้อุปกรณ์เราเรียกฐานนี้ว่าฐานตะโกนโยนยื่น
อืม อืม
นะคะอุปกรณ์ก็มีหลายอย่างค่ะตั้งแต่ท่อ พี วี ซี ไม้เชือกหรืออุปกรณ์ต่างๆที่เด็กหาได้ในขณะนั้น
อืม
และฐานสุดท้ายก็คือฐานของการเอาชีวิตรอดในน้ำค่ะ
โอเคแล้วเด็กมันเดินไปเฉยๆไปตกทุ่งนาเงี้ยมันน้ำท่วมเงี้ยนะมันไปตกช่วยตัวเองได้ไหมแต่ผ่านหลักสูตรนี้นะ
อ่ะเด็กๆช่วยตัวเองได้ไหม
ได้ ค่ะ
เอา
ไหนอ่ะตอบด้วยอ่ะ
เอาช่วยตัวเองได้ไหมลูกไปตกไปเลี้ยงควายตกทุ่งนานี่
ถ้าตกต้องมีสติในการ
อ่าตั้งสติก่อนค่ะ
ฮะ
ต่อลูก
ข้ออะไรนะ
เขาบอกตั้งสติก่อน
โกนค่ะ
เหรอ
แล้วทำไงคะ
ขอความช่วยเหลือและขอโกน
ขอความช่วยเหลือ
ตะ
ตะโกนอ่า
ตะโกนได้ยังไงนะเมื่อมันตกไปแล้ว
ตั้งสติแล้วทำไงเก็บลม
เก็บลมหายใจค่ะ
แล้วก็ลอย
แล้วก็
อ๋อ พอตกไปปุ๊บกลั้นลมหายใจใช่ไหม
ตั้งสติกั้นหายใจ
โอเค
ตัวโอเค
แต่นี่บทเรียนที่สำคัญมากนะหนูต้องตั้งใจนะเวลาไปเลี้ยงควายไปเจอสระน้ำใหญ่ๆ ไปลุ่มหลงอะไรก็ไปตกโดยไม่ได้ตั้งใจหนูต้องทำเหมือนที่หลักสูตรที่ครูท่านสอนมา วันนี้ก็ถือว่าหลักสูตรหนึ่งสองสามเนาะ
ค่ะ
ก็ต้องขอขอบคุณคุณครูขอบคุณคุณคุณครูผู้ฝึกนะ วันนี้ให้ความรู้เต็มที่เลยนะ ต้องขอขอบคุณท่านอบตไอ้ศรีสุขที่มีหลักสูตรโดยเฉพาะเลยใช่ไหม
อ่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่สิบแล้วปีที่สิบแล้ว
รุ่นที่สิบปีที่สิบแล้วใช่ไหม
ค่ะ
ครับวันนี้พญาเหยี่ยวทีวีมีโอกาสได้มาร่วมถ่ายทอดสัมภาษณ์เอาแค่นี้ก่อนเนาะ
ค่ะ
ติดตามต่อไปรุ่นต่อไปเดี๋ยวจะมารอรับวุฒิบัตรว่าในการจบนะ ครับขอบคุณมากสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับลูกสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ พากันลงมาพากันลงมาลงมาลงมาหลังจากสาธิต พากันลงมาพากันลงมา
ไม่ผู้หญิงก็จะเรียนฐานนี้ก่อนแล้วก็
ลงมาลูกลงมานี่หลังจาก
ก็เรียนกระทงเรียน
ฝึกว่ายน้ำเสร็จแล้วก็กลับ ครับ
ฮะ ผู้หญิงไปเรียนฐาน อ่ะไปเข้าห้องน้ำแล้วมารับอาหาร
ไปไปเข้าห้องน้ำไปลูกไป
ไปไปเข้าห้องน้ำแล้วมารับอาหารค่ะลูกค่ะ
ครับ จัดว่าด้วยการว่ายน้ำนะครับ
อ่ากำให้แน่นนะครับมือมือนะครับมือกำยังไงมือ ขานะครับขาอย่าอย่าไขว้นะครับขา อ่าต่อไปนะครับ บอกเพื่อน จับท่อเอาไว้จับท่อเอาไว้
จับท่อเอาไว้จับท่อเอาไว้
เท้าช่วยด้วย
เตะเท้าช่วยด้วย
จับท่อเอาไว้จับท่อเอาไว้
จับท่อเอาไว้จับท่อเอาไว้
เตะเท้าช่วยด้วย
เตะเท้าช่วยด้วย
ครับพร้อมกับ เอาท่อครับเพื่อนมาฝากนะครับท่อแนบข้างลำตัวนะครับบอกเพื่อนด้วยจับท่อจับดีๆ
จับท่อเอาไว้
อาบอกเรื่อย ไป คุมมือเพื่อนนั่งครับ นั่งยังไงนั่งยังไง สวยออกท่อท่อขานั่ง นั่งยังไงดีๆ ยกเท้าใหญ่ลง เอาพร้อมกันเด้เสียงดัง สบาย เวลาเราขึ้นน้ำเราต้องเช็คหัวครับ ก่อนเพราะเราจะเป็นไข้ไม่สบาย ไปถึงบ้านห้ามไปตากฝน อ่าห้ามไปตากฝนครับ อ่าเดี๋ยวเป็นไข้ อ่าไปถึงบ้านก็ อ่าไปถึงบ้านนะครับ อ่า ถ้าใครมีชุดทำน้ำวน ใช้น้ำร้อนหรือสมัยก่อนใช้อะไร ต่อใจต่อเข้าก็ได้ในน้ำอ่าไม่ร้อน สะอาด แล้วกินน้ำวน อ่าใครที่ ยังไม่ออมกินยา อ่าใครที่ยังไม่ออม อ่า อ่าปห้าใครที่ยังไม่ออม ออมไหมครับ อ่าปห้าใครที่ โอ้ยเยี่ยม อ่าใครที่ยังไม่ได้ออมยกมือ อ่าใครที่ยังไม่ออม ไปขับรถเลย ใครที่ยังไม่ออมยกมือ อยากออมไหมครับ ออมไหมครับ ออมปากกามาจะได้ไหม ปากกากระดาษด้วยกระดาษ อ่าเมื่อเมื่อวานเมื่อวาน อ่าเมื่อวานเมื่อวานเสาร์คุณไปเยี่ยมบ้าน อ่าคุณไปเห็น เออคุณเห็น
อันนี้เขาเรียกว่าผายปอดใช่ไหม
อันนี้การกดนวดหัวใจค่ะ
ฮะ
การกดนวดหัวใจค่ะ ก็คือการ
ตอนเอา
ซี พี อาร์ ด้วยการต่อด้วยการผายปอดสองครั้ง
โอเคและไอ้ที่ว่าดูดดูดดูดปากไอ้ดูดน้ำออกจากปากทำแบบไหน
ไม่มีดูดน้ำออกจากปากค่ะ มีแต่การเป่าลมเข้าปอด
เป่าลมเข้าปอด
ค่ะ
เป่าเข้าปาก
ค่ะ เป่าทางปาก
โอเคโอเคโอเคอ้าวจะได้รู้นี่ เป่าลมเข้าปากไม่ใช่ไปจูบปากนะใช่ไหมไม่ใช่ใช่ไหม โอเค เอาลูกเอาเป่าลมเข้าปอดดูดิ อ๋อแบบนี้บอกอ๋อ โอเค นี่คือว่าเฮ้ย โอเคเป่าเป่าลมเข้าปากนะครับอันนี้คือวิธีสาธิต โครงการส่งเสริมสนับสนุนนะครับป้องกันการจมน้ำ ประจำปีงบประมาณสองห้าหกเจ็ดนะครับรุ่นที่หนึ่ง ระหว่างวันที่สิบห้า สิบหกกรกฎาคมหกเจ็ด โดยการบริหารตำบลศรีสุขอำเภอศรีสุขจังหวัดสุรินทร์นะครับ นะครับมีสระน้ำมีอะไรพร้อมนะครับ
หากใครเขาทำให้เองน้ำ